พลอยวันนี้ฉันขอไปนอนบ้านเธอหน่อยนะ พรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้ว ได้สิจ้านิว
พลอยและนิวเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็ก ๆ
ถึงบ้านฉันแล้วจ้า โห บ้านเธอก็สวยเหมือนกันนะ เข้าไปหาแม่กันเถอะ สวัสดีค่ะแม่ วันนี้หนูพาเพื่อนมานอนด้วยนะคะ เข้ามาเลยจ้าลูก อาหารอร่อยมากเลยค่ะคุณแม่ ก็กินเยอะๆกันนะจ้าลูก แล้วก็พาเพื่อนมาบ่อยๆล่ะ ได้ค่ะคุณแม่ อ้าวพลอย เธอซื้อ iPad ใหม่เหรอ ใช่จ้า เธอก็อย่าลืมไปซื้อล่ะ จะได้มีเหมือนกัน โอเค ฉันไม่พลาดเหมือนกัน ฉันไม่ได้มีเงินเหมือนแกนะ iPad แกก็เป็นของฉันคนเดียว iPad ฉันไปไหนนะ เป็นอะไรเหรอพลอย iPad หายเหรอ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันช่วยตามหา ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันช่วยตามหาเอง ฉันขอบใจนะ iPad แกอยู่กับฉันจ้ะ ฉันกลับบ้านก่อนนะพลอย ไว้เจอกันนะ สวัสดีค่ะคุณแม่ มีความสุขจังเลย เพื่อนก็โง่ <laughs> แล้วนี่พ่อกับแม่ไปไหนเนี่ย สงสัยจะไปกินเหล้าอีกแล้ว ไม่เป็นไร เล่น iPad ต่อดีกว่า อ้าวพลอยไปกินข้าวกันเถอะ เอ๊ะ แกซื้อ iPad ใหม่อีกแล้วเหรอ ใช่จ้า แล้วแกไม่เอา iPad ไปด้วยเหรอ ไม่หรอก ฉันเอาไว้ตรงนี้แหละ คงไม่มีใครมาเอาหรอกมั้ง วันนี้ฉันเลี้ยงเธอนะนิว ข้าวปั้นน่ะ เออ ขอบใจนะ แต่ฉันขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนั้น พลอย ซื้อมาใหม่อีกแล้วเหรอ ก็เสร็จฉันอีกสิ <laughs> โง่จังเลยเพื่อนฉันเนี่ย ไปดีกว่า ฉันไม่นึกเลยนะ ว่าเธอจะเป็นคนขโมย เธอทำไมทำกับฉันแบบนี้ ก็แกมันมีทุกอย่างมากกว่าฉัน ทำไมเธอระยศกับฉันได้ขนาดนี้นะ แกอย่ามาดราม่าเลย แกมีทุกอย่าง ยีนิวเป็นคนทำจริงเหรอเนี่ย น่าเชื่อจริงเลย
แล้วเธอจะเอาไงพลอย
หนูขอให้เป็นหน้าที่ของทางโรงเรียนค่ะ ว่าจะดำเนินยังไงค่ะ แต่แกมีหลักฐานอะไรเหรอ ก็เพื่อนฉันไง เห็นเต็มตาอยู่นั่นไง
งั้นครูขอสั่งให้เธอพักการเรียนสามอาทิตย์
ครูคะ
ถ้าชอบละครแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามละ บ๊ายบาย